เอามาเลยเจ้าพวกออกนี่แน่เราจะปักปืนใหญ่ปกป้องเพชรงามของเรา นี่นี่นี่ยิงมันแบบนี้เลย เอาแบบให้ตายให้ตายแบบไม่ได้ผุดได้เกิด อี ตายแล้วมันบุกมาเยอะเหลือเกินในตอนนี้เราจะกันไหวหรือไม่เนี่ยโอ้ยโอ้ยสู้มันป้อมปืนใหญ่ของเรา โอ้โหมันมาเยอะมากเลยเจอปืนใหญ่ย้อยๆของเราหน่อย เตรียมตัวยิงบ้างโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยบ้างโอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Orcdom นั่นเองทุกคนเกมที่คุ้นเคยเกมป้องกันพวกออร์คเวนที่จ้องจะมาขโมยเพชรงามจากเรานะทุกคนซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวกระผมจะพาทุกท่านไปรับชมกันเลยนะครับผมในโหมด Challenge นะทุกคนโหมดระดับยากสุดโอ้เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับมาถึงเราก็ต้องรีบตั้งป้อมเงินของเราให้ไวเลยนะทุกคนในป้อมกังหันนี่มันจะคอยผลิตเงินให้แก่เราลูกละ20แบบนี้นะทุกคนผลิตเพชรนี่เพชรเนี่ยทำอะไรได้งั้นเหรอทุกคนเพชรก็คือเอาเพชรเนี่ยไปซื้อป้อมปืนใหญ่แบบนี้ยังไงล่ะเราก็ต้องซื้อป้อมปืนใหญ่แบบประมาณนี้นะทุกคนเราจะต้องยิงสิ่งกีดขวางไปด้วยพร้อมกับออกเนี่ยมันจะเดินเข้ารัศมีป้อมเราพอมันเดินเข้ารัศมีป้อมเราป๊าดเท่านั้นแหละเราก็จะยิงออกแบบอัตโนมัติแบบนี้นะทุกคนนี่เป็นหนึ่งในเทคนิคของเกมนี้เลยนะเนี่ยเกมน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มีเทคนิคอย่างนั้นหรือ โอ้ยโอ้ยปักฐานผิดทุกคนเราเผลอไปปักฐานตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปักหาอะไรป้องกันไว้ก่อนนะทุกคนเช่นป้อมปืนใหญ่เนี่ยบังไว้ก่อนเลยบังมันไว้ กันฐานไว้นะเพื่อนอย่าให้มันบุกเข้ามาได้ เราก็ยิงเพชรต่อดีครับทุกคนเมื่อเพชรนี้พังนะทุกคนเราจะได้100เพชรฟรีในการไปซื้อของนะครับดีเป็นอย่างยิ่งเลยแล้วเราก็ปักปืนใหญ่ไว้ตรงนี้สักอันหนึ่งละกันนะแล้วก็ปักเงินไว้ตรงนี้อันนึงนี่รุมยิงแบบเพราะเพราะเปรี้ยโอ้โหข้างบนเนี่ยมาเยอะมากเลยนะทุกคนเราจะป้องกันไว้ได้หรือไม่โอ้แต่แค่นี้มาแค่นี้เราก็สบายเบรืออยู่แล้วแหละก็คงไม่เท่าไหร่หรอกเราก็ปักฐานเพชรแบบต่อเนื่องเลยดิครับเอ้ยไอ้ฐานเพชรนี่มันจะพังแล้วทุกคนเราต้องรีบทำลายเพชรเราต้องรีบทำลายเพชรยิงรุมยิงรุมยิงด่วนๆเลยเดี๋ยวเราจะไม่ได้เพชรนะทุกคน100เพชรเนี่ยสำคัญมาก ป้องกันฐานแบบสบายบรือพวกออกมาสัก100ตัวเราก็สบายและทีนี้เนี่ยเราก็มีฐานใหม่ของเรานั่นก็คือตัวมอท่านั่นเองทุกคนเราจะยิงปืนใหญ่จากฟากฟ้าขึ้นฟากฟ้าแบบนี้ วัดหย่อยย้อยโอ้ยยิงแบบแรงมากปั๊ม ล้มลงไปกองเลยระวังรั้วไม้ไว้นิดหนึ่งนะทุกคนเรากันไม่ค่อยจะไหวแล้วตอนนี้โอ้โหฐานมันโหดมากฐานมันโหดมากทหารมันโหดมันเยอะมากเลยตอนนี้กันไม่ค่อยจะไหวโอเคตอนนี้ฐานเราหมดแล้วนะทุกคนเราจะต้องรอป้อมปืนของเราเนี่ยยิงต้นไม้นะเพื่อที่จะปักฐานเพิ่มได้นะทุกคนแต่ฐานเงินเนี่ยเราไม่ได้ต้องการเยอะขนาดนั้นนะเราก็เอาออกไปสักฐานหนึ่งจะเป็นอะไรไปจากนั้นเราก็จะมาปักปืนใหญ่แถวแนวด้านบนเพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยแล้วก็เอา mortar ของเราปักอีกอันหนึ่งเลยแล้วกันไว้ยิงย้อยๆข้ามฟากฟ้าลงพื้นดินแบบนี้ <laughs> ได้ป้อมปืน mortar อันใหม่ของเรามาพวกนี้ก็ไม่ขนามือเราแล้วแหละสบายบรีโอเคเดี๋ยวเราจะปัก mortar ไว้ทางซ้ายอีกอันหนึ่งแทรกตัวไว้ตรงนี้นะทุกคนเราก็จะยิงแบบเพียงเพียงเพียงโอ้โหใครบุกเข้ามาเนี่ยก็เหมือนระเบิดที่เราฝังไว้ใต้พื้นดินเลยนะเราก็ปักตั้มตั้มตั้มแบบนี้เลยเอาละและนี่ก็คือ Final Wave นะทุกคนมันจะบุกเข้ามาอย่างเยอะตอนนี้เราจะกันฐานได้หรือไม่มันบุกมาทางซ้ายล่างและขวาล่างนะทุกคนเยอะแบบนี้เลยล่ะโอ้โหเราก็ขอปักป้อมปืนใหญ่ของเราแทรกตัวไว้ตรงนี้นิดนึงแล้วกันเราก็ต้องปักปืนใหญ่ไว้ขวาล่างเพื่อเป็นแนวป้องกันนะทุกคนเอาให้อยู่ด่านหน้าโอ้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 ป้อมเราเริ่มโดนตีแล้วสี่ดูซิว่าเราจะกันไหวหรือไม่บนขวามันก็มานะทุกคนเดี๋ยวเราจะประมาทไม่ได้นะตอนนี้มันมาบุกแนวขวาเราแบบใกล้ชิดมากเราต้องล้อมรั้วไม้นิดนึง เพิ่มรั้วไม้ไว้สักหนึ่งอันจัดไปจากนั้นเราก็จะเอา mortar เพิ่มไว้ด้านขวาแบบนี้หนึ่งอันนะทุกคนขวาบนแถมมันมาบุกด้านบนโอ้ยด้านซ้ายมันก็มาอีกต่างหากโอ้โหมันตีรั้วไม้แล้วก็ mortar เราลงลูกเดียวทีเอาอยู่เลยนัดนี้นัดเดียวพอ ยิงแบบรุนแรงแบบเม้มๆอ่ะทุกคนโอเคมันมาทางด้านซ้ายแล้วนะทุกคนเราจะสละป้อมทางด้านขวาทิ้งซะเพราะมันเปลืองพื้นที่ฐานดังนั้นเราก็จะมาปักปืนใหญ่เพิ่มทางด้านซ้ายแบบนี้เพื่อที่จะเพิ่มการยิงศัตรูให้ได้มากขึ้นมากที่สุดแบบนี้เลยปรัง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 ปล่อยเป็นปืนกลปืนกลอ๋อเราสร้างได้แค่18ฐานเท่านั้นนะทุกคน18ฐานเนี่ยมันก็ต้องมีโยกย้ายป้อมปืนแบบนี้แหละเป็นธรรมดาไหนๆเราก็มี fireball แล้วเราขอลง fireball สักลูกหนึ่งสิแววปั๊มโอ้โหเกรียงโอ้ยเกรียงเลยทุกคนเรียบร้อยเราก็ victory เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนแบบสบายเบอร์หรือแม้ว่าโหมดนี้จะเป็นโหมด challenge ก็ตามทีเอาล่ะแล้วก็มี2ธงนี้นะทุกคนที่เรายังไม่ได้พิชิต เราจะพิชิตในเกาะอันนี้ก่อนนะทุกคนซึ่งเราจะพิชิตเกาะนี้แบบครบจำนวนเลย โอ้ยสบายไปหรือ เปิดมาก็จะมีอะไรวะเนี่ยมีประตูวาร์ปนะทุกคนมาใหม่ อันนี้คือถ้าไม่ถูกพังนะ พวกออร์คก็จะ summon มาทางนี้ ก็จะงอกมาตรงประตูวาร์ปนี้มาเรื่อยๆโอ้เราไปลองดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะสำหรับ map นี้นะทุกคน ไอประตูวาร์ปเนี่ยมันจะเรียกออกมาเราปักฐานเงินก่อนอันดับแรกเอ้ยโอ้โหลืมไปทุกคน เราต้องกด start battle ก่อนแล้วก็ปักฐานเงินแบบฉับไวแบบนี้นะ อย่าให้มันตั้งตัว เราจะต้องติด speed ในการหาเงินให้ไวที่สุดนะในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ปัก2ฐานไปเลยดิโอ้โหมันมาซ้ายล่างนะทุกคนเฮ้ยฐานออร์คก็ต้องยิงนะเนี่ยเพชรก็ต้องยิงโอ้โหเราเลือกไม่ถูกเลย แต่ออร์คด้านล่างเนี่ยมันมาแล้วมันใกล้เข้ามาแล้วนะทุกคนเราก็ปักประดิษฐานป้อมปืนใหญ่ของเราไว้ซ้ายล่างเนี่ย1กระบอกเนี่ยกำลังดี ยิงเข้าไปแบบเม้มๆยิงเข้าไปแบบเม้มๆตายไปแล้วตัวหนึ่งนะทุกคนเราก็ปักฐานเงินแบบไม่เสียเวลาเลยดีกว่า เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะปักฐานปืนใหญ่ไว้แถวๆนี้อีก1กระบอกนะทุกคนแล้วก็ปักไป1กระบอกแล้วเราก็จะโฟกัสไปที่เพชรเม็ดงามก้อนนี้นะซึ่งเราก็ต้องการสกัดเพชรด้วยแล้วก็ยิงพวกออร์คด้วยอะเนาะ ไอออร์คมันมาแล้วเราก็ต้องยิงออร์คก่อนนะเนาะโอเคออร์คมาเลยมาเลยเราก็ปักปืนใหญ่เพิ่มไปตรงนี้อีกกระบอกหนึ่งโอ้มันมาทางซ้ายทุกคนมันแจ้งเตือนมาทางซ้ายแบบนั้น แต่เราทางนี้เราก็ต้องรีบยิงนะเพราะว่าเพชรก้อนนี้พังไวมาก รุมยิงมาเลยเพื่อนรุมยิงมัน เมื่อเราได้เพชรแล้วเนี่ยเราก็จะได้เงินได้เพชรมาในการสร้างปืนใหญ่แบบนี้นะทุกคน เพชรใกล้พังแล้วเพชรใกล้พังแล้วตรงนี้เราต้องสร้าง barricade นิดนึงเพราะมันมาเยอะมากเรากันไม่ทันนะทุกคนเฮ้ยช่วยยิงหน่อยเฮ้ยป้อมปืนมี2ป้อมเองเราก็ต้องช่วยกันยิงหน่อยปบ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 เราก็ปักไว้ซ้ายล่างอีกสักป้อมหนึ่งแล้วกันเพราะมันมาซ้ายล่างแบบเยอะมากเราเลยต้องปักซ้ายล่างไว้เยอะหน่อยนะ โอ้โหมันเริ่มเยอะขึ้นทุกทีแล้วเราจะกันไหวหรือไม่ทุกคนเหมือนเราจะกันไม่ค่อยไหวนะเนี่ยเราต้องปัก mortar ไว้อันหนึ่งแล้วแหละไว้ประมาณนี้เลยละกันเผื่อยิงไอ้ portal มันด้วยทุกคนเผื่อยิงประตูวาร์ปมันด้วยแบมโอ้โหไปยิงตัวเดียวนี่ไงตัวใหญ่ก็ตายไปดิตัวใหญ่ก็ตายแบบเรียงตัวไปเลยโอ้โหข้างบนมาเยอะมากเราต้องมีป้อมปืนเพิ่มแล้วแหละมันมาเยอะเกินเพราะแบบนี้แหละเราก็ปักฐานไว้ป้องกันไว้แล้วก็มีรั้วหนามเม็ดหนามอีก1เม็ดนะทุกคนเพื่อที่จะให้พวกออร์คเนี่ยมันตีรั้วเรา เราจะได้ป้องกันฐานไว้อย่างดีเยี่ยมเลยนะตอนนี้เรากันได้อย่างสบายบือเลยนะทุกคนมันมาขวาล่างแล้วทีนี้เอาแล้วไงเราไม่สนใจนะเพราะมันมาน้อยเราเดี๋ยวป้อมปืนเราก็ยิงมันพังเองหมดแหละเราก็เอาฐานเงินไว้เยอะๆก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะทุกคนเนี่ยมีแต่พวกลูกกระจอกเห็นไหมยังเดินไม่ถึงป้อมเราด้วยซ้ำโดนยิงตายหมดแบบเรียงตัวปั๊มโอ้โห เฮ้ยบนซ้ายมันมาเยอะมากเลยทุกคนเราต้องปรับ mortar เราไว้เพิ่มแล้วปืนใหญ่เราเพิ่มอีกหนึ่งกระบอกแล้วก็ฐานเงินสักหน่อยโอ้โหก็ต้องมีเงินเยอะหน่อยเป็นพิเศษนะทุกคนโหมันมาเยอะขนาดนี้มันมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอโอ๊ยแต่มันก็ไม่เท่าไหร่ดีกว่ามันก็หมดแล้วตายหมดแล้วโอ๊ยนึกว่าจะเก่งที่ไหนได้แหมพวกลูกกระจอกของแท้โอเคเราพังประตู warp มันก่อนเลยก่อนที่มันจะ warp มานะทุกคนมันใกล้พังแล้วแหละประตู warp เนี่ยเราก็ยิงเข้าไปยิงยิงยิงเข้าไปเฮ้ยบนขวามาเพียบเลยลูกเพ่มากันเยอะเกินไปหรือเปล่าขอตั้งรั้วไว้หน่อยแล้วกันนะทุกคนเพื่อความปลอดภัย โอ้ยทางซ้ายเรามีรั้วหนามรออยู่แล้วไม่เป็นไร ข้างบนโดนแบบเม้มๆโอ้โหสบายหรือทางซ้ายก็เหลือแต่ลูกกระจอกลูกกระจ้อยแล้วนะโอ้โหทางขวาเนี่ยมันมาเยอะมากเลยขอรั้วหนามเพิ่มอีกสักหนึ่งอันแล้วกันจากนั้นเราก็จะปัก mortar เพิ่มไว้ซ้ายล่างที่ยังไม่มีนี่อีกหนึ่งอันแล้วกันนะทุกคน ยิงปั๊บตายหมู่ยิงแบบตายหมู่ปั๊มปั๊มโอ้โห ยิงแบบปั๊มปั๊ม เราสามารถอัปเกรดฐานรั้วเราได้ไหมเนี่ยฐานรั้วเราอัปเกรดไม่ได้หรอได้แค่นี้หรอ ตายหมดแล้วเหลือแต่ตัวธนูตัวธนูก็ไม่ขนามือหรอกไม่ขนามือพี่หรอกเรียบร้อยหมดแล้วโอ้โห เปิดแป๊บเดียวข้างล่างมันมาขนาดนี้เลยเหรอร่างเรายังไม่มีรั้วลวดหนามเลยเราขอเพิ่มอันหนึ่งแล้วกันนะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะโอ้โหมันมาซ้ายล่างแบบเยอะมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวขอปักฐานธนูไว้บ้างแล้วกันนะไอตัวฐานธนูเราเนี่ยยิงไกลเป็นพิเศษนะทุกคนแถม damage เยอะกว่าปืนใหญ่เรานิดนึงนะ ยิงแบบเม้มๆยิงแบบเม้มๆเลยจ้า มาดิมาดิคิดว่าเยอะแล้วแน่เหรอ คิดว่าเยอะแล้วจะแน่สักแค่ไหนเชียว อย่าปัก mortar เราเพิ่มเลยดีกว่าไหนๆข้างล่างมันก็มาเยอะแล้วเราก็ปักไว้เพิ่มเยอะๆเลยแล้วกันโอ้หมดแล้วเหลือขวาล่างที่มาอีกจำนวนอีกกองหนึ่งโอ้โหเยอะไปไหนเนี่ยพี่เยอะไปแล้วผมกันไม่ทันแล้วตอนเนี้ยโอ้ยปืนใหญ่ของเราต้องทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะ สู้เขาเว้ยสู้เขาเว้ยปัก mortar เพิ่มแถวๆนี้กระบอกหนึ่ง ปักเยอะๆ mortar เราต้องมีเยอะๆรั้วลวดหนามข้างบนอีกหนึ่งอันโอ้โหดูดิมันมาแบบขวาล่างขวาขวาบนแล้วก็บนแล้วก็ซ้ายเลยนะเนี่ยทุกคนมันจะกินล้อมเราแล้วมันจะกินรวบเราแล้วทุกคนเราต้องปล่อยเวทมนต์แห่งไฟโอ้ยไม่ต้องแล้วไอ้พวกนี้หมดเวทมนต์แห่งไฟตรงนี้ดีกว่าโคตรคุ้มว้าวบัมโอ้โหเวทมนต์แห่งไฟเราเคลียร์ทางยกโขยงเลยโอ้มันมาแบบรึมอึมมากเลยทุกคนมันมาแบบรึมกึมอ่ะโอ้โหเราจะสรึมกึมเอานะเนี่ยทุกคนไม่ไหวแล้วเราต้องปัก mortar เพิ่มทางซ้าย โอ้โหยิงไปเลยเพื่อนยิงเยอะๆบอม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  บึมบัมซัมแม่นะทุกคนแบบนี้เราก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วเพราะเราสบายหรือบัมโอ้โหตายหมู่เรานี้ฆาตกรรมหมู่นะเนี่ยโอ้โหโหดมากดูการจัดวางป้อมของผมนี่ทุกคนเราจัดวางป้อมแบบทั้งสวยงามทั้งแข็งแกร่งอะโอ้โห ไม่อยากจะโม้เลยนะเนี่ยแต่มันมาเยอะแค่ไหนเราก็ไม่กลัวครับน้องๆมาขนาดนี้แต่พี่ก็ยังกันไว้ได้อะพี่เฟี้ยวเงาะเฟี้ยวเงาะไหมล่ะ ขอแค่มีรั้วลวดหนามเนี่ยเราก็กันได้สบายบือพอมันมารวมตัวที่รั้วลวดหนามเราใช่ไหมราปืน mortar ของเราก็จะยิงกระตุ้มตุ้มแบบนี้เลยแบบตายหมู่อะตายเป็นแก๊งอะดูแก๊งนี้ ดูแก๊งนี้นะทุกคนดูแก๊งนี้ปั๊มโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห สามนัดรวดไม่ตายให้มันรู้ไปดิไม่ตายให้มันรู้ไปดิเรียบร้อยมองเทงมองเทง ชุดสุดท้ายใช่ไหมชุดสุดท้ายก็ขอปักทุกอย่างใส่ทุกอย่างบอมบอมบอมเรียบร้อย victory ชนะแบบง่ายดาย easy โอ้โหดูสิว่าเราจะได้อะไรมาใหม่ทุกคนเราได้ของใหม่นะนั่นก็คือ Bonfire ไว้ทำอะไรวะเนี่ยสร้างความอบอุ่นให้กับพื้นที่โดยรอบอย่างนั้นเหรอแล้วมีไปทำไมอะครับพี่โอ้ยน่าสงสัยนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูโอ้โหมีด่านใหม่โผล่มาอีกแล้วโอ้โหนี่มี map หิมะโผล่มานะทุกคนเป็นกลุ่มก้อนใหญ่เลยนะแต่เราจะเคลียร์กลุ่มก้อนสีเขียวของเราให้จบก่อนนะทุกคนไปลุยกันต่อเลยในโหมด Challenge นะทุกคนมาดูซิว่า Bonfire ที่เราได้มาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพขนาดไหนนะโอ้เราใส่ได้5ป้อมนะทุกคน เราจะเอาป้อมธนูเนี่ยออกนะได้หรือไม่อ๋อไม่ได้ทุกคนโหมด challenge มันบังคับให้เราใช้ป้อม5ป้อมนี้นะทุกคนแถมมี Fireball นี่ก็สบายบรูดีครับผมมาลุยกันเลยดีกว่าเราปักป้อมนี้แบบฉับไวนะทุกคน สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราต้องปักป้อมธนู1ป้อมนะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเร่งผลิตเงินให้ไวที่สุดแบบนี้แล้วเรามาลุ้นกันว่าเราปัก3ป้อมเนี้ยจะสามารถสร้างป้อมธนูทันหรือไม่กับไอ้ออคพวกเนี้ยที่มันกำลังบุกมาเนี่ยเร็วเร็วเร็วผลิตเงินผลิตเงินขาดอีก40เพชรนะทุกคนตอนนี้เราขาดอีก40เพชรทันหรือไม่ทันหรือไม่ทันนะทุกคนเรียบร้อยเราปักไว้ซ้ายล่างยิงพวกออคแบบนี้เลยยิงหน้าหักเลยยิงแบบเม้มๆยิงเท่านี้ตาย ลูกกระจอกเราก็ไม่เว้นนะเว้ยเราเข้มข้นเฮ้ยบนหัวมันมาแล้วทุกคนบนหัวมันมาแล้ว บนหัวมันมาแล้วเราต้องปักป้อมธนูของเราไว้บนขวาแบบนี้บรั่วรีบปักหน่อยนะมันจะมาแล้วทุกคน ตายไปซ้ายตัวธนูเฮ้ยตรงนี้มีเพชรนะทุกคนเราต้องรีบทำลายเพชรด้วยนะไม่งั้นเราเสียดายแย่เลยอ่ะอุ๊ยมันมาทางซ้ายมันมาทางซ้ายแล้วเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะคิดว่ากันได้อยู่นะทุกคนเพราะงั้นเราจะปักป้อมไว้ทางซ้ายเพิ่มเพื่ออะไรงั้นเหรอเพื่อยิงเพชรยังไงล่ะยิงเลยลุมยิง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 ให้ทันให้ไวให้ไวเลยพี่ให้ไวเลยเราก็ปักฐานเงินเพิ่มนะดูซิว่าจะทันไหมเนี่ยยิงเพชรก้อนนี้ยิงเพชรก้อนนี้อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเนี่ยเฮีย เรียบร้อยเราได้เพชรเรียบร้อยเลยทุกคนเราก็ปักฐานไม้ไว้ตรงนี้นิดนึงให้มันตีฐานไม้ของเรายากแค่ไหนเราก็ไม่กลัวนะดูจากสภาพแล้วเราน่าจะกันได้สบายบือเลยแหละเราได้มอต้าและป้อมหนึ่งอย่างนี้ยิงบ้ามเข้าไปที่หลุมพื้นตรงนี้นะทุกคนยิงบ้ามเข้าไปโอ้โหเละแน่นอนอย่างนี้เละแน่นอนโอ้โหสบายบรื้อโอ้โห ไอประตูวาร์ปเนี่ยเราจะได้ทำลายหรือไม่นะทุกคนไปรอดูกันครับเราจะสามารถทำลายประตูวาร์ปสำเร็จหรือไม่ เดี๋ยวเราจะปัก mortar อีกป้อมหนึ่งนะทุกคน มันมาตีป้อมธนูเราแล้วไอตัวออกเนี่ยแต่ก็ไม่ขนามือแต่ก็ไม่ขนามือเราจะปัก mortar ของเราไว้ตรงนี้1ป้อมนะไว้ยิงตรงนี้ ไว้ยิงตรงนี้ป้อมป้อมเผื่อประตูวาร์ปเนี่ยมันจะเป็นตัวฉกาจของเราเราก็ปักป้อมธนูไว้ขวาล่างหน่อยนะไว้ยิงตัวพวกขวาล่างที่กำลังบุกมาตรงนี้ บุกมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงอย่างนั้นเหรอ แต่มันก็เป็นแค่พวกออกตัวจ้อยล่อยนะถ้าออกตัวจ้อยร่อยเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกเราก็ไม่จำเป็นต้องปักรั้วนะทุกคนไม่จำเป็นเลยเราก็ปักฐานเงินของเราเพิ่มแบบนี้เราต้องการเงินเป็นจำนวนมากเลยนะครับนี่ดำดำดำประตูวาร์ปก็พังไปที่เรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ปักรั้วไม้ไว้นิดนึงเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะแล้วก็ฐานธนูนิดนึงเพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับผมเรียบร้อยมันก็ตายหมดแล้วนะสำหรับพวกออกบนซ้ายเนี่ยเราบนขวาเข้ามาเราก็ปักรั้วไม้ไว้นิดนึง เพื่อที่มันจะได้มาเพ่งเล็งรั้วไม้ของเรา จากนั้นเราก็ถล่มจวกมันเลย ถล่มจวก ทุกคนเคยได้ยินคำว่าถล่มจวกไหมครับผม ผมไม่เคยได้ยินเลย แต่ผมก็พูดออกมาได้นะเนี่ย พูดไปเรื่อยอะเอาล่ะ mortar ดอกนี้บั้มตายหมดตายหมู่แบบไม่ทันได้หายใจหายพักหายคอเลยนะไอ้พวกนี้เนี่ยเราก็ปักไม้ไว้ตรงนี้นิดหนึ่งนะทุกคน โอเค เรียบร้อยตอนนี้ฐานของเราก็กันได้ทั้งขวาทั้งซ้ายแล้วนะทุกคน เหลือด้านล่างที่เราจะต้องปักรั้วไม้เพิ่มนะครับ เราก็ปักเลยแล้วกัน เพื่อที่จะได้ให้กันฐานได้แบบสบายบรือ โหเราอยากรู้ว่า bonfire เราทำอะไรได้ แต่โหมด challenge ดันเอามาใช้ไม่ได้นะทุกคนเสียดายมากๆเลยครับ มาดิเจอ mortar เราหน่อย mortar เราหน่อยตายยกหมู่ตายหมู่แบบไม่ทันให้หายใจนะทุกคนไอ้พวกออกเนี่ยร้องจากมันต้องร้องจากอย่างแน่นอน ยิงเข้าไปยิงเข้าไปปั๊มปั๊มหายหมดยกก๊กแค่2ลูกเท่านั้นแหละปั๊มปั๊มโอ้โหยิงแบบ combo ยิงเป็น combo ปั๊มปั๊ม ขออนุญาตแทรก mortar ไว้ซ้ายล่างนิดนึงนะทุกคนเพิ่มจำนวน mortar ไปเยอะๆเลย จะได้ยิงแบบบ๊อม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 แบบไหนนะพอมันเดินเข้ามาก็บ๊อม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 เลย กระเด้ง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 ใครจะเก่งกระเด้งเข้าไป มาดีมาดีกระเด้งกระเด้ง ตายยกก๊กตายแบบยกก๊กตายแบบเหมาหมู่เหมาจ่ายเหมาจ่ายโอ้โหระเบิดแบบเหมาจ่ายอะทุกคนโอ้มันเริ่มมาเยอะแล้วนะเนี่ยมันเริ่มมาเยอะมากแล้วเราต้องเพิ่มจำนวน mortar ของเราอีกสักกระบอกหนึ่งแล้วกันนะขวาล่างเนี่ยโอ้ยิงแบบปรึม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 เป็นเม็ดฝนเลยเราเอาแบบเม็ดฝนระเบิดระเบ้อครับ ยิงแบบเหมือนลูกซองกระจาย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 หายห่วงโอ้โหตรงนี้มันดงออกนี่ว่าขอลูกหนึ่งครับพี่ปั๊มโอ้โหหายแบบยกกวน ขออีกลูกนึงครับพี่ ไม่พอนะเนี่ยไม่พอนะเนี่ยเดี๋ยว mortar เราไม่พอนะครับเราต้องเพิ่มจำนวน mortar ของเราอีกสักหนึ่งอันนะทุกคนบัม บัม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 โอ้โหหายสะอาดเราเคลียร์สะอาดเลยนะเนี่ยเราต้องปักรั้วไม้ไว้ข้างบนหนึ่งอันนะทุกคนไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะคืบคลานเข้ามาได้แล้วตอนนี้มันจะคืบคลานเข้ามาได้แล้วนะทุกคนโอ้ แต่ก็ไม่ขนามือเราหรอกพี่ขอเพิ่ม mortar ตรงนี้หนึ่งอันนะข้างบนดูเหมือนจะสบายบือแล้วนะทุกคนแต่ข้างล่างเนี่ยจะสบายบือหรือไม่เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะรอชมกันเลยดีกว่าโอ้โหทางซ้ายนี่ก็เคลียร์สะอาดเกลี้ยงเลยโอ้เราเก็บทุกเม็ดนะจนไม่ต้องล้างจานเลยนะเนี่ยโอ้โหตรงนี้ก็มาเป็นฝูงอย่างเงี้ยแหละพี่ชื่นชอบมากๆเลยขอมาเยอะๆหน่อย mortar ของเราเพิ่มอีกสักลูกหนึ่งตอนนี้ mortar ของเราก็ล้อมรอบฐานเพชรของเราไปหมดเลยนะครับทุกคนสบายบลือมากเลยนะเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยเรียบเรียบยิงเป็นปืนกลเลย mortar เราโอ้โหปัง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 บัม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 เหลือทางขวาทุกคนปักรั้วไม้เพิ่มตรงนี้1อันเพื่อความปลอดภัยนะเราก็ใช้ fireball สักหน่อยบัมหายหมดกวนหายหมดกวนนะตรงเนี้ย มารั้วยิงแบบเขาข้างหลังตั้มเรียบร้อย victory ไปอีกเช่นเคยนะ easy ซะเหลือเกินแม้ว่าจะเป็นโหมด challenge ก็ตามทีนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับเกม Orcdom อันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะทุกคนสนุกกันไหมครับผมโอ้โหเกมนี้สนุกมากเลยนะท่านใดที่อยากเล่นเนี่ยก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับผมยิงกันกันฐานกันสะใจมากๆเลยนะเกมเนี้ยน่าเล่นน่าชมสุดๆโอ้โหท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมวันนี้กระผม meesombut gamer อยากจะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ